ตัดเล็บมือครับ ว่าจะตัดเข้าบ่ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเล็บมือครับ ว่าจะตัดเข้าบ่ครับ นี่ครับ มันตัดบ่เข้าครับ แบบนี้มีแต่ได้ซื้อใหม่ครับ ครับ เพราะมันตัดบ่เข้า โอ้ แทบสิบ่เข้าเลยครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำกรรไกรที่มันบ่คมครับ ตัดบ่เข้า ตัดเล็บมือเล็บเท้าบ่เข้า เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาทำให้กรรไกรคมกริบเหมือนกับซื้อใหม่ครับ ทำได้กันง่ายๆครับ แค่ใส่นี่ครับ เศษกระป๋องเปล่านี่ ผมจะเอามาทำให้กรรไกรตัดเล็บนี่คมกริบเหมือนซื้อใหม่ครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ทำกันแบบง่ายๆครับ ครับ เริ่มวิธีทำการทำกรรไกรตัดเล็บให้คมกริบเหมือนใหม่ครับ นี่ครับ มันแทบสิบ่เข้าครับ แต่ว่าวิธีทำกันได้ง่ายๆครับ ครับ มีเศษกระป๋องครับ เฮามีกรรไกรตัดเล็บอยู่แล้วที่มันบ่คมครับ เอามาทำกันง่ายๆครับ ไผๆก็ทำได้ครับ ดีกว่าเฮาจะซื้อใหม่ครับ ยังใช้ไปอีกได้นานครับ ก่อนจะทำเฮาปลดออกก่อนครับนี่ คือปลดออกจากตัวมีดมันเลยครับ ปลดออกมาเลยครับ นี่ครับ เอาแกนของกรรไกร สอดของเก่าครับ ทำได้กันง่ายๆครับ ง่าย ง่ายๆ ง่ายๆ นี่ครับ ทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะมาตัดให้เบิ่งครับว่ามันจะใช้ได้บ่ ฟังเสียงนะครับ ครับ ทำได้ง่ายนิดเดียวครับ จากปกติมันบ่คมครับ มันจะเริ่มคมเพราะว่า คือโต๊ะที่มันดึงมีดมันนี่ครับ มันจะแข็งขึ้น มันจะทำให้รับตัดได้คมกริบเลยครับ เล็บบ่มีครับ ง่ายครับ ทำได้ง่าย ไผก็ทำได้ครับ สำหรับการทำกรรไกรตัดเล็บให้ใช้ได้เหมือนใหม่ครับ แค่หาป๋องเปล่ามานี่ครับ เอาฝามัน ส่วนที่ฝามัน เอามาใส่ข้างล่างก็ใช้ได้แล้วครับ เราบ่จำเป็นจะซื้อกรรไกรตัดเล็บใหม่ครับ คือใช้อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เหมือนกับซื้อใหม่เลยครับ คือเราบ่ได้หายาก เพราะว่ามันมีรูอยู่แล้วครับ ถ้าบ่เอาอันนี้ก็เอาอันอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าต้องได้เจาะรูครับ แต่ว่าตัวนี้คือบ่ได้เจาะรูครับ สำหรับการทำให้กรรไกรตัดเล็บคมกริบภายใน 1 นาทีครับ ง่ายๆ แบบบ่ได้เสียเงินครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับการทำให้กรรไกรตัดเล็บคมกริบเหมือนซื้อใหม่ ก็ทำได้ง่ายๆครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สำหรับหากว่าพี่น้องอยู่บ้าน มีกรรไกรที่ตัดบ่เข้าครับ ตัดบ่คม ให้พี่น้องเอามาทำใหม่แบบผมทำนี่นะครับ แบบง่ายๆ โดยที่บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ สำหรับการทำกรรไกรตัดเล็บให้คม ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ